ครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับพบกับช่องหนิงนันตวงศ์อีกเช่นเคยครับมาพูดกันเรื่องของหวยเมื่อวาน เอ่อหวยของเราเนี่ยแตกสามวันติดแล้วนะครับ ตั้งแต่งวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงสองสิงหาเมื่อวานก็เข้าทั้งสามนอยเลยนะครับ เห็นไหม หวยฮานอยพิเศษนะครับข้างบนออกหกหนึ่งหนึ่งก็ได้ ชุดเบิ้ลนะครับถ้าใครตามชุดเบิ้ลก็ได้หนึ่งหนึ่งถ้าใครตามวิ่ง รูดหนึ่งก็ได้นะครับหกหนึ่งหนึ่งแล้วก็ ฮานอยธรรมดาหรือฮานอยปกติก็ออกหกหนึ่งหนึ่งเหมือนกันครับออกชุดเดียวกันเลยหวยสองหวยนี้ก็ได้เหมือนเดิมครับเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งแล้วก็วิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนะครับ พอมาหวย VIP ออกห้าเจ็ดแปดนะครับหวยของเราเข้าตัวกันนะครับตัวเจาะ เข้าตัวเจาะตัวกันนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับก็ถือว่าเข้าอีกวันหนึ่งถือว่าเข้าสามนอยเลย นะครับอาทีนี้วันนี้นะครับมีทั้งหวยฮานอยแล้วก็หวยลาวนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทั้งนอยทั้งลาวเลยทั้งสามนอยแล้วก็ลาวเลย ไม่เสียเวลาดูกันเลยครับ นะครับหวยฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP งวดวันที่สามสิงหาสองห้าหกสามนะครับเด่นหกนะครับตัวรอง คือเลขศูนย์นะครับให้เลือกเอาเลือกเลขใดเลขหนึ่งนะครับให้วิ่งให้รูดนะครับเลือกเอาตามความชอบเลยส่วนตัวเน้นวันนี้ ตัวเจาะเน้นที่สี่แปดครับ ห้าศูนย์ สามห้าแล้วก็ห้าหกครับส่วนตัวเจาะตัวการวันนี้ให้สามหกครับ หกศูนย์ครับแล้วก็แปดเก้านะครับส่วนสามตัวเน้นตัวเดียวโดดๆเลยนะครับสามหกสี่ครับไปกลับเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ ให้ซื้อเต็งแล้วก็ซื้อโต๊ะด้วยนะครับสามหกสี่แล้วก็สามตัวก็มีตัวกันอีกห้าหางนะครับ มีแปดเก้าสอง เก้าสามหนึ่ง ศูนย์ห้าสาม สามหกศูนย์แล้วก็ห้าหกศูนย์ครับไปที่หวยลาวครับ หวยลาวงวดวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเด่นเหมือนกันกับหวยฮานอยสามนอยครับก็คือหก ยังยึดที่หกเหมือนเดิมส่วนตัวรอง คุณหนิงนันตวงศ์ให้ห้ามานะครับให้เลือกวิ่งเลือกรูดเอานะครับ คุณหนิงนันตวงศ์ฝากว่ามีชุดวินด้วยนะครับหวยลาว มีแปด หก สี่ ศูนย์ให้ท่านสลับกันไปสลับกันมาเอาเองนะครับแต่ว่า ทางที่ดีเราแนะนำให้เล่นตัวเจาะดีกว่าหรือไม่ก็ให้วิ่งให้รูดตัวเด่นตัวรองไปเลย อ่าตัวเจาะตัวเน้นวันนี้มีหกสี่ครับแปดแปดครับ หกศูนย์ครับ เก้าเจ็ดครับส่วนตัวเจาะตัวกันมีสองสี่ ห้าแปดแล้วก็แปดสี่นะครับไปกลับบนล่างด้วยนะครับ ส่วนสามตัวเต็งโต๊ด ตัวที่เน้นนะครับมีสามหางก็คือสี่ สี่ แปด ห้า แปด สี่ แปด หก แปด ตัวกันสามตัวนะครับมีสี่ หก ศูนย์ หก แปด สี่ แล้วก็เก้า เจ็ด เก้านะครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการให้หวยแล้วก็ทำคลิปต่อไปนะครับเพจ Facebook ก็มีนะครับชื่อหนิงนันตวงศ์ครับ โอเคครับสวัสดีครับ